สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ 413 คลิปนี้พบกับนัดล้างตาระหว่างแสนชัย ส.คิงสตาร์ปะทะกับแสนชัยน้อยโตโยต้าระยอง เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2551 หรือ 2008 ในรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกรียงไกรที่เวทีลุมพินีประเทศไทยกติกามวยไทย 5 ยกยกละ 3 นาที ซึ่งไฟแรกฟาดปากกันมาแล้วที่เวทีราชดำเนินเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2551 ผลแสนชัยน้อยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้คะแนนไปเมื่อครบ 5 ยก คราวนี้ขอย้ายวิกข้ามมาฝั่งลุมพินี ผลจะเป็นอย่างไรในไฟล้างตา เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปจ่มไปแบบภาษาไทยอีสาน พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา เอาขึ้นมาปุ๊บก็เป็นยกแรกแหกหมานไปเลยสันตัว เป็นจังไดบัดนี้แสนชัยกางเกงแดงเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่มีการไหวคู่ไหวขั้นกันละเขาให้มาจังซี่เนาะกว่าสิหามาได้คลิปนี่ครับ ว่าสิเป็นเศร้าหยังก็ได้โอ้ยหนวกหูขนาดก็เปิดแห้งกับว่าได้ว่าสันเถาะ กับผู้ที่ทายทำมากก็จะเป็น ทีมงาน ทางใดบ่นี่คือจะบ่แม่นเจ้าสนามเขาดอก เป็นภาพแบบนี้บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า หาภาพไม่เบิ่งบุ้ยลูกทีมสกัดตอนนี้ไหมแสนชัยต้นน้ำหนักให้ผู้นี้งานนี่3 ปอนด์พะนะ ตอนนั้นแสนชัยอายุเท่าไหร่28 ปีสันตัว เกิด2523มาต่อย2551แม่เอา นี่เป็นไฟที่2นะครับเด้อล้างตาแสนชัยน้อยขอล้างตาวะนะ เป็นจังไดบ้านี่ ส่วนประวัติก็บ่ได้มีหยังหายากขนาดกันแล้วบ่ต้องเว้ากันดอกเนาะ เอาที่ว่าแสนชัยเนี่ยพอมีประวัติ อาญาโอ้คนขี่ทางลง ลิศดวงดากเอ้ย <laughs> ลิศดวงทวารแตกว่าสั้น โอ้โหบ่แม่นดอก เอา ขยับเข้าหาสั้นตัวสั่นกอเนาะ แสนชัยน้อยเป็นจังได ฝีไม้ลายมือค่าใจสั่นตัว ต่อยลาดดำเนินแพ้ได้จังไดวะติ ไฟแรก ขามวิกมาพี่แล้วลมนานนานโอ้ยเจ้าผู้แอวอ่อนพ่นยำแมงกีซ่อนตัวนี้ท่านี่เตะซะ เป็นจังได แสนชัยน้อยสิน้อยจังว่าบ่คือตัวใหญ่ก็ซะล่ะเฮ้อ เอากางเกงน้ำเงินน่ะแสนชัยน้อยกางเกงแดงแสนชัยซื่อๆว่าเป็นแสนชัยใหญ่ ใหญ่ก็สิแม่นอายุซั่นตัว ตอนนั้นก็ได้ ฝีไม้ลายมือพูดแล้วมีลูกหลอกลูกล่อผู้นี้ เขาเรียกว่าทาบ่ว่ากันดอกเนาะทาลิงหลอกเจ้ายังก็ว่าไปตอนนั้นใส่คำว่าสอคิงสตาร์อยู่นะครับเด้อ เพราะมันใหญ่มองดูวันเถอะแต่ก่อนพูนเขาไม่ก็สอคำสิงพูดแล้ว จากนั้นก็มา พัฒนาการยิมส่วนตัวครั้งที่3กับสอคิงสตาร์ก็ตอนนี้ล่ะที่เห็นอยู่เนี่ยซกๆอยู่นี่ จากนั้นก็ง่ายมาสอแสนไส้ว่าซั่นว่า ยังบ่พอเด้อนี่มา คินบีมวยไทยอีกผู้นี้ ในที่สุดก็มาแสนชัยมวยไทยยิมพุ่นละแม่ตอนปัจจุบันนี้ล่ะ PK แสนชัยมวยไทยยิมแต่ตัวทีบสกัดไป กรรมการยุให้ ตีกันอีก ว่าจังใด เอ้าเม็ดยกตัวสั่น โอ้ เอา พี่เลี้ยงให้น้ำเอาเม็ดจังใดบัดนี้ เดี๋ยวขึ้นยศสองทันตัวน้ำเนิ่มก็บ่ต้องให้ดอกตัดไปรวดเร็วทันใจ ใส่เวลาคลิปนี้ก็ประมาณ15นาทีนี่ล่ะเบิ่งกันไป อ่ะ แต่เป็นฮ้อนครับพ่อแม่พี่น้อง เอาบ่ต้องเว้าดอกเนาะว่าแสนชัยเป็นคนจังหวัดใด บ่บอกเพราะว่าหลายคลิปแล้วว่าแสนชัยเป็นคนสารคาม พูดแล้ว เอาย่องๆเข้าไป เป็นจังใดบัดนี้ นั่นล่ะกระถีบซั่นตัว เตะขึ้นเบาๆบ่เป็นหยังก็เตะไปอีกทีหนึ่งแสนชัยน้อยถีบสกัดตับฟรีห้าสักแยบขวาเข้าไปถีบขวาไปอีกสกัดเบาๆหัวเขาเนี่ยถีบท้องตัวสั่นหัวสิตัดบ่ลงไว้จังไดโอ้หักศอก ตั้งก้นตั้งหักโอ้ลูกถีบนี่สวย ถีบดีตัวละเนาะ ผู้ขาก็บ่เคยได้เบิ่งดอกเพิ่งเห็นนี่แหละครับอยากให้เห็นน้ำกันสันดอกว่า ส่วนไฟที่หนึ่งกับพระท่านได้เห็นดอกหาพระท่านได้พ่อ เปิดไปดู พิกิพีเดียเห็นว่าเอ้าคือมีแสนชัยน้อยตัวสั่นเนี่ย แสนชัยน้อยมาฟาดกับแสนชัยธรรมดาเบิ่งกันนะสันดอกว่า หลายคนก็จะพระท่านได้เบิ่งเนาะครับเนาะก็เบิ่งน้ำกันนี่ละเอา เบิ่งไปน้ำภาคไปน้ำบ่ต้องได้เปิดหลายครั้งหลายค่า อากาศร้อนๆนั่นอย่างเอาเตะขวาเข้าไปอีกเตะซ้าย สกัดไว้ก่อนแสนชัยน้อยโดนมัดไปอีกทีหนึ่งโอ้โหโยนเข้าสันตัวน้ำหนักได้เปรียบอยู่น้อยหนึ่ง กิโลกลัวไปแล้ว กกหูกัน อ๋อกิโลกลัวกันเดี๋ยวว่า3 ปอนด์สันตัว เหาะเข้ามาหา ถีบสกัดตับฟรีห้าสิเตะตัดบ่ลง จับขาได้ไถด้าบ่ไถบ่ได้ครับ กรรมการก็พูดอ่ะเพิ่น รูปหน้ารูปตามกรรมการเพิ่น ไว้จังไดยับยับว่าเตะซ้ายไปทีนึงแสนชัยยังพระท่านออกโอ้ทีบขวาเข้าไป ขยับเข้าหาจังหวะจังไดเสียบเข้า จ้อๆนี่ละ ยังไง คนสารคามสันตัวแสนชัยไงเอ้ยแสนชัยธรรมดานี่มี พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่าตักศิลานครนั่นแหละคือ คำขวัญของคนสารคาม ว่าความเมียนกับปูสังกสาญาสังกสีอยู่สารคามเหมือนกันละผู้ขาก็ได้ เอาคือสิสลับขาหลอก สิเตะคือสิถีบตัวนั่นน่ะโดนเตะขึ้นส่วนตัว เอาซับมือโซกเอก เป็นจังไดบ่ออก ก็ถีบไปก่อนเฮ้อโอ้ย มาถือมองได้เนาะบัดนี้หมดยกพอดี ว่าเป็นหยังมีกระจับอยู่ อ่ะ ให้น้ำให้ท่า เอาขึ้นสักยกสามสันตุสนัน ก็บ่ฮู้เนาะ บ่มีผู้หญิงมายกป้ายให้เบิ่งเว้ย <laughs> สนามมวยเมื่อ15ปีที่แล้วล่ะครับอันนี้ก็ได้ให้เบิ่ง2551ตอนนี้ก็2566เนาะ เวทีมาตรฐานลุมพินีตอนนี้ย้ายไปแล้วนะครับเด้อ ย้ายอยู่พูดแล้วรามอินทรา แถวๆพูดละ ย้ายไปแล้ววิกสังกะสีสมัยก่อนผู้ขาก็เคยเข้าไปนั่งอยู่หน้าสลอนอยู่ข้างหน้านี่ละวะ เอาโอ้หักเหลี่ยมยังสวยงามแต่ก่อนก็เขียนการ์ตูนประกอบหนังสือมวยแคมและแคมเปี้ยนเนาะตอนนั้นก็ได้หาข้อมูลเพื่อมาเขียนการ์ตูนแนะเหนเหน็บแนมวาสันทอ เวลาไปหาข้าวก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้านี่ละอ้าวว่ากันหลายปีมาแล้วขยับเข้าหาสันตัวเสียบว่าเข้าเสียบนั่นตัวทีหนึ่ง เบยท่านี่ ลิงอุ่มแตง <laughs> คือจังบังกันสนิทแต่ละเฮ้เตะขวาโอ้ยเตะซ้ายตอนนี้ก็เตะซ้ายคือคืนคือกัน อยากว่าหาแสนชัยหน่อยว่าจังไหน โตโยต้าระยองแสนชัยใหญ่เฮาก็ตอนนั้นก็สอคิงสตาร์สันตัว ป่วนลูกหลอกลูก จะว่าสิออกจังไดก็เตะซ้ายเข้าไปอีกทีนึง เงือกหน้าเขาออกเสียบขี้โผบ่โบ้ยท่านี่ <laughs> ทุ่มนั่นโบ้ยหักเหลี่ยมเหลี่ยมหลายขนาดนะครับเด้อ เหลี่ยมหลายเหลี่ยมหลายหมอนี่ เหลี่ยมหลายปลาลูกเต๋าแล้วหกหน้ากูแล้ว เอา แง่เข้ามาแง่เข้ามานั่นเสียบ กอดเข้าไปได้ก็ว่าจะไหนโบ้ยตีโค้งเข้าบับไปนึง เอาเมื่อยเด้อครับเด้อให้เบิ่งเอาภาพบุ้ยเตะสองจังหวะตัวนี้ double ดิ double บ่เป็นจังได สิแพ้ทางตอนใดสิแพ้ทางตอนไหนสิเหลี่ยมซั่นแหล้วถ้าเบิ่งเปียงพุ่นน่ะ ตีเข่าตีศอกเฮาเหยาะๆดอกว่า บ่ชัดเจนเท่าใดกรรมการแยกไป พุ่น เอาว่าจังไดแลกเข้ากันซะตัว เงือกหน้าไปก็โดนเตะซ้ายเข้าไปเตะซ้ายขึ้นซะตัว เจ้ามีขาผู้เดียวติอ้ายไส้ ถีบไปบังก่อน จังหวะฝีมือคือกันจังหวะบ่ เสียบเข้าบ่ ขึ้นอีกจักเทื่อพูดแล้ว <laughs> ง้างศอกบ่แม่นสิสับดอกครับเอาห้าไว้ก่อนเมิดจ้อยยก3แม่นบ่ ก็สิแม่นซั่นตัว ภาคมาแตะโดนแล้วแหม <laughs> แม่นยก4นี่บัดนี้ยก4ครับพี่น้อง คันบ่4ก็5ละเอายก4ล่ะครับพี่น้อง เข้าหาคือเก่า พวกเขาก็บ่โดน เสียบเข้าเบาไปอีกทีนึง เป็นจังไดเงือกหน้าเงือกหน้าไว้แยกกันยังวะ แยกก็แยก สับมือชกเตะ ว่าจังไดเงือกหน้าไว้เงือกหน้าไว้ โดนเตะซ้ายเข้าไปซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไปแสนชัยน้อยเครือกหน้าเข้าไปเตะตัดแล้วก็เตะซ้ายขวาอีกทีนึงเสียบเสียบนั่นล็อกของค่อยไว้โอ้ เข้ากันไว้พุ่น ยังสิมาโบกไม้โบกมือให้แฟน มีหลักแฟนมวยอยู่เอาโอ้ ว่าจังไดล็อกไว้อ๋อเขาแหย่เขามุมแหย่เขามุมเสียบเสียบเงือกหน้าเงือกหน้า <laughs> หายใจบ่ออกแล้ว น่วมปิดจมูก <laughs> เอาเดินเข้าหาซั่นตัว พี่เลี้ยงบอกว่าเป็นร่องน้อยๆเด้อย่างเขาเด้อมึงว่าซั่นว่าบ่น่ะเอาเข้าซั่นตัวโดนเอ้ย เหลี่ยมโอ้กรรมการ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเพื่อจะไป รองรับศีรษะนักมวยบ่ <laughs> เอาเงือกเงือกเข้าไป แง่เข้ามาแง่เข้ามาก็โดนเตะซ้ายนะเตะขวาเบาๆ <laughs> ซ้ายก็เบาๆกันนะสิเข้าก็บ่เข้าขึ้นเข้าโอ้ ลูกบ่เท่าใดติบ่เท่าใดบ่เสียบ double impact เบิ้ลซ้ายจักหน่อย แง่เข้ามาหาอีกบัดจังได สกัดเตะซ้ายก็เตะซ้ายขึ้น แง่เข้ามาสิลอกเตะก็เตะซ้ายก่อน นั่นละสับกันบาดนี้สับอีหลีละ ทนบ่ไหวแล้วปีนขึ้นหลายเทื่อแล้ว <laughs> บ่ได้สับ ว่าจังไดเข้ามาเอาเตะเข้ามาก็โดนอีกซั่นตัวโอ้ย สิหักเหลี่ยมว่าจังไดมาคือยังเตะ ปอยแปะจังไดมานี่อือฮึอือฮึ สิเอาศอกขุดขึ้นซั่นตัว บ่ได้ก็บ่เอาเอา ย่างเข้ามาแสนชัยก็เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งว่าจังไดแง่เข้ามุมเสียบบ่บ่เสียบ แสนชัยน้อยย่างเข้าหาอีก ล็อกอีกล็อกอีกกะว่าสิแห้งๆเหมือนบ่ พลังนุ่มก็นุ่มด้วยดินุ่มอยู่ดิล่ะเนาะหน้าตาก็ได้ตอนนั้นบ่ฮู้จักเด้อครับเด้อ ประวัติบ่มีให้เบิ่งเลย เอาแง่เข้ามาอีกแง่เข้ามาเสียบเข้าไป แยกกันยังว่าสัวแยกกันยังว่ายกซี่แล้วเนาะก็กอดแน่ล่ะมันเมื่อย เสียบเสียบนั่นเสียบเข้าไปเสียบเสียบเสียบ แยกกันยังว่า หมดพอดียกซี่ เสื่องตะติงน้อยๆเข้ามุมคือเก่า โอ้ยมอไซค์วินคือมาเป็นพี่เลี้ยงเนาะบัดนี้ <laughs> ใส่เสื้อกักปันมอไซค์วิน เอายกสุดท้ายครับพี่น้อง แง่เขาหาคือเก่าละมันพุระศอกพุ่นเดียวแสนชัยน้อยย่านซะที่ไหนว่าจะนะ ขอล่างตางวันนี้สิคือบ่นอบัดนี้ กันเป็นจังเป็นนี่เป็นจังเป็นนี่สิคือบ่พุระโดนหักเหลี่ยม บ่จะแกล้งเด้บ่จะแกล้งเตะซ้ายไปอีกทีนึงซ้ายขวาซ้ายขวาเข้ามา ศอกไปอีกทีนึงเสียบเข้ามารุ่นพุ่มปุ้ย แต่ว่าอันใดเป็นอันใดเบิ่งบ่ออก เบิ่งบ่ออกกับภาพบ่ทัน ห้ามมั่วเด้อคุณคำปอยบ่มั่วหรอกครับน้องแสนชัยน้อยเข้าหาแล้วตกกบหูทีนึงโดนถีบแล้วก็เตะขวาไปทีนึงว่าจังได๋เลียนเข้าหาพูดอ่ะมื่นมื่นบ่มื่นบ่ทำท่าสิมื่นเสียบบ่เข้าเสียบไปทีนึงกรรมการแยกเสียบน้ำคือกันล่ะกรรมการก็ได้ <laughs> กรรมการเสียบเข้าไปทีนึง อ๋อ เขาบ่โอ้สิย้อนเข้าเงา แสนชัยล็อกโดนล็อกโอ้โห กะว่าดิปั้นให้ล้มมีศอกแถมทีบหน้าเนตอีกทีนึงสันตัว โอ้ศอกกับงวดนี่บ่ถึก เหี่ยเข้ามาอีกเหี่ยเข้ามาโอ้ ห่างศอกมาจากไสนอกบัดนี้ เอาแยกสู้กันต่อยกสุดท้ายเลย เหี่ยเข้าไป เป็นจังได ต่างคนก็สิต่างเมื่อยถีบสกัดก่อน ซ้ายขวาเข้าไปแต่ว่าคอยแห้ง พอบ่ได้โดนเองนะแต่สิว่าจังไดโอ้ สิสลับขาเตะเอ้าขี่โพที่นึงถีบที่นึงอีก แสนแค่น้อยก็สิหัก ซับศอกซั่นตัว แยกกันยังวะแยกซัว แยก มันเมื่อยเนาะก็กอดแน่นๆแน่น้อยนึง แง่เข้ามาสิถีบก็บ่ถีบห้วยกล้องมาบังกันที่นี่โอ้ยสู้ก็ได้ ทีบสกัดไว้ก่อน เข้ามาบ่ฮอด เอาเข้ามาก็ถีบสกัดอีกก่อน เดี๋ยวก็หมดยกอีกแล้วพุ่นน่ะสิเตะสองสั้นพุ่น ก็เป็นตะขี้คร้านแต่เนาะบัดมันก็เมื่อยเนาะ ยังเขาอ่ะนั่นนั่นนั่น <laughs> กรรมการ ก็สิหมดยกตัวใกล้หมดแล้วนี่ มีลูกรอ สลับขาหลอกเฮ้ย ยังบ่ทันหมด พูด โต๊ะถึงถึงถึงโป๊ะถึงถึง ผู้น้อยคารวะผู้ใหญ่ บันโตนะครับและอายุ หน่อยก็ธรรมดานี่แหละคือศิลปะมวยไทยความงดงาม ของวัฒนธรรม มวยไทยเอากรรมการคือเก่าครับ ล้างตาบ่สำเร็จว่าซั่นเถาะ ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ